บ้านหนูมีต้นมะม่วงอยู่ข้างหน้าบ้าน น้องก็เลยทานทุกวันเลยค่ะ เป็นปกติอยู่แล้วนะหนูแค่อยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ แบบว่ากวนๆปั่นๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่า ความเป็นมะม่วงกับข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยมันค่อนข้างเป็นหนูมากๆเลยแล้วบ้าไปแล้วอยู่อย่างเงี้ยเสียงนี้อยู่ในหัวค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่าง มันช้ามากๆเลย จนเราสามารถนับจังหวะได้เลยอะไรเงี้ยค่ะแล้ว ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า แม่ได้ยินนะ ได้ยินนะ ใช่ไงเห็นเวลาเห็นเวลาเขามาหลายรอบค่ะ ก็จริงขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ไม่คิดว่าจะได้รับการให้ความสนใจขนาดนี้นะคะ ก็ทุกคนทานข้าวเหนียวมะม่วงดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ระวังน้ำตาลขึ้น จริงๆ หนูรู้สึกว่า หนูแค่อยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ แบบว่ากวนๆปั่นๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่า ความเป็นมะม่วงกับข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยมันค่อนข้างเป็นหนูมากๆเลยแล้วถ้าได้ไปกินบนเวทีก็คงจะเป็นหนูมากๆขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยก็คิดแค่ว่าอยากจะกินค่ะ
มันจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ขนาด
ใช่ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าอยากทำแล้วก็ โชว์ทั้งโชว์เนี่ยก็คือรอซีนนี้ทีเดียวเพราะว่าหิว เพราะว่าหนูแบบว่าพยายามแบบว่าทำแมวขณะร้องเพลงว่าเราก็จะได้ทานอะไรสักทีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมีพี่สเตจคนนึงค่ะเขามีภรรยาเป็นคนไทยแล้วเขาทำข้าวเหนียวมะม่วงเป็นที่นี่ที่นู่นข้าวเหนียวมะม่วงหาได้ง่ายมากเลยนะคะ แบบว่าเขาชอบทานกันอยู่แล้วด้วยค่ะไม่
คอมเมนต์ด้วยแบบแถวยาวมาก
แถวยาวจริงๆเหรอคะ
จริงลูก
หนูนึกว่าเขาแกล้งเล่นนะเนี่ย
ไม่พวกพี่ยังกินเลยอ่ะ
เอาจริงเหรอคะ
จริงก็ยังแบบเป็นมิลลิ
เอ้ยขอบคุณค่ะ ก็ดีใจค่ะดีใจค่ะ ก็ขอบคุณที่ทุกคนแบบว่าชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำตาลถ้าจะขึ้นกันเยอะ
ว่าเราจะได้ขึ้นโชว์วันนั้น
ค่ะ ตอนแรก ไม่กล้าไปค่ะ รู้สึกว่าตัวเองไม่ deserve กับเวทีนี้ค่ะ เขายิ่งใหญ่มากเลยค่ะพี่
อะไรทำให้ say yes
เพราะว่า มันอาจจะเป็นโอกาสครั้งแรกและครั้งสุดท้ายอะค่ะ ไม่มีอะไรการันตีเลยว่าเขาจะมาชวนหนูอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็คิดว่า คงเท่ดีค่ะ ถ้าบอกว่าเออแม่เดนะเคยขึ้นโชว์ที่ Coachella มาก่อนเลยนะลูกอะไรเงี้ย เราคิดไปแล้วแต่เรายังไม่ได้แต่งงานเลยนะคะคุณพี่
ความไปอยู่บนเวทีแล้วเห็นคนดูแบบเป็นแสนๆตอนนั้นมันยังไงบ้าง
บ้าไปแล้วอยู่อย่างเงี้ยเสียงนี้อยู่ในหัวค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่าง มันช้ามากๆเลย จนเราสามารถนับจังหวะได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ดีใจมากเลยค่ะ ทุกคนน่ารักค่ะ